เฮ้ย จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ ตบมา บูโน่ บูโน่หมุนแล้วปั่นเรียบร้อย โอ้โหนึกว่าจะไม่ยิงแล้ว Bruno Fernandes ยิงนาทีบาปเลย โอ้โห ยังโหด สวัสดีครับ ผมโชนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวของ Bruno Fernandes ร่าง PO2W ร่าง Player of the Week นะครับ ที่เป็นร่างล่าสุดของ Bruno Fernandes นะครับผมนะร่างนี้ก็จะมาในสไตล์ของ Creative Playmaker นะครับ ซึ่งแปลกมากเพราะปกติบรูโน่มาในร่าง Hole Player นะครับ ก็ร่างนี้มาจากเกมที่ยิงไกล ใส่ทีมไหนนะ ฟูลแลมหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นแบบเกม นาทีบาปเพราะผมโกงความตายนะ ก็ ร่างนี้นะครับผมนะ ก็จะเป็นร่างที่เด่นไปทางด้านของการ ครองบอลเป็น ball control นะครับ 91 เลยนะ แล้วก็ low pass 90 ซึ่งปกติเนี่ยบรูโน่เป็นตัวที่จ่ายบอลดีมากนะครับ ทั้งสั้นและยาวนะ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับสำหรับการ จ่ายบอลยาวนะครับ แต่ว่าเกมรุกกับ ball control นี่ก็ สูงนะ ส่วน dribbling นี่ 79 นะครับน้อยมากนะ แล้วก็ ลูกฟรีคิก 84 ครับผม ลูกโค้ง 85 ครับ แล้วก็ speed อุ้ยช้าอยู่นะ speed 75 speed ต้น 76 แต่ว่า kicking power 90 ครับผม แต่ที่ผมชอบมากที่สุดของร่างนี้ก็คือ สองเท้า very high ครับผม โอ้โห ซึ่งผมไปดูและร่างเก่าๆเนี่ย มันเป็น ส่วนใหญ่มันจะเป็น high นะ เนี่ยร่างแจกก็เป็น high นะครับ แต่ว่าเอาผมลืมใส่ทีมมา แต่ว่าใส่ร่างนี้อยู่นะ ก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็น high นะครับสำหรับสองเท้านะ แต่ว่าร่างนี้เป็น very high นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับผมนะ ไป นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ผมใช้บรูโน่เป็นตำแหน่งของกลางรุกฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อที่จะได้เอี้ยวตัวปัดโค้งๆนะในเกมนี้นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีโอกาสได้ทำหรือเปล่านะ เป็นฝั่งของครับ ได้เคลียร์ก่อนนะ โอเค เฮ้ยทำไมชื่อทีมเขามันแปลกๆวะโตนารีครับผมแต่ออกมา โอเคครับ คามิโซดักได้ผมเดบานแตะมาให้เอ็มปาเป้ เอ็มปาเป้เคืองๆอยู่โอ้โหจะให้ตัวของบูโน่ครับผมแต่ไม่ได้อะ โอเคเดลิกส่งมายังติดอีก นาโชดักบอลได้ ส่งมาที่ คามิโซแตะออกมา ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมเล่นใจร้อนมากๆนะ โอเคบูโน่เฟอร์นันเดสไปแล้วครับ น่าจะวิ่งเร็วกว่านี้นะบูโน่ โอเคเราเข้ามาชาร์จได้ครับ โอ้ผมใจร้อนอะไรเนี่ย อยู่บอลอยู่ที่ซานโดโตนารีครับ อุ้ยโอ้โหนาโชผมแบบ match up วืดนะ โอเคผมถอยมาตั้งรับดีกว่าโอเคครับโอ้โหมันจะ match up ได้แต่ว่าก็ยัง บอลยังเข้าทางเขาอยู่แต่ว่า match up ได้ครับจากนาโช โอเคคามิโซได้บอลนะบูโน่อ้าวไม่เติมเฉยเลย โอ้โหบูโน่ผมไม่เติมอ่ะไม่เป็นไรเราถ่ายบอลออกตรงกลาง ซิโก้ขอยิงก่อนเลยโอ้โห เต็มคานครับ แล้วเขาเคลียร์ไป ปกติเป็น hole player นะบูโน่แต่ว่าร่างนี้เป็นครีเอทีฟ รู้สึกว่า ชอบโฮมากกว่าอันนั้นเติมเยอะกว่า ผมไม่ยิงครับผมจะให้บูโน่หักเข้ามาแล้ว stunning เมื่อกี้ยิงก็ยิงได้นะแต่ว่า แต่จะให้บูโน่ยิงไง ผมก็เลยไม่ยิงนะครับแล้วบูโน่ผม โยนไกลๆออกมาจังหวะนี้ บิโต้กับเฟมิโน่ครับปาดมา แล้วเขาจะ ชิงกันถึงหน้าประตูผมเลยหรือเปล่า โอเคซิโก้แปลงมา ไม่ถึงอีก
Qué bien habían armado el contragolpe,
แล้วเขาแปลงมาที่
pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
อุ้ยถ้าผมแบบอ่านชื่อผิดก็ต้องขอไปด้วยนะครับ โอเคแบงแฮม เอ้ยแบตเตือนโอ้ยอะไรเนี่ย อ้าวแล้วบูโน่พลิกเอายืนนิ่งทำไมเพื่อน โอ้ยยืนนิ่งทำไม โอเคบูโน่พลิกตัวแล้วจะปั่น อีกแล้ว คามิโซดักได้ครับโอเคบูโน่ขอแก้ตัวหน่อยแล้วกันบอลอยู่ไหน บอลอยู่ไหน จะได้ยิงไหมเนี่ยวันนี้ โอเค บูโน่ อีเอลขอ stunning ไม่ทันอีกแล้ว ไม่เป็นไร ให้โอกาสนายได้เสมอครับบูโน่ กัปตันของเราเกมนี้ต้องมี
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
สกอร์นะ
Un contragolpe elaborado
เราจะปั้นนายอยู่คน
a la perfección y concluido de la peor
เดียว โอเคซิโก้
manera.
ตวัดมาบูโน่ โล่งๆแล้วขอ stunning เลยโอ้โห ติดฮะจังหวะนี้ ไม่เป็นประตูอีกแล้ว ขอหม่งเลยกัน เผื่อบูโน่ผมจะได้มาหม่งกับเขาบ้างและนาโชผมขึ้นคนเดียวไม่ได้ครับ บูโน่ตวัดมาจังหวะนี้ เอาแล้วเหมือนผมจะดักได้ฮะแต่ว่าเขาเปิดยาวมาคามิโซมงตั้งมา นาโชแปะมาครับ ลาตาโลมาตินิส เอาและเดลิกดักได้ฮะเอามาติเนสยังแย่งกลับมาอีก และแย่งกันไปแย่งกันมา ผมไม่ไหวแล้วผมจะคือประตูแต่ว่า นาเดลิกผม สาดอ้าวไม่ทัน จบไปฮะสำหรับครึ่งแรกผม0-0นะ เป็นฝั่งเรายิงไป3ครั้งนะครับตรงกรอบ1ครั้งฝั่งเขายิง1ตรงกรอบ1นะฮะไม่เป็นประตูสักทีมเลย นี่เราก็จะไม่เปลี่ยนบูโน่เหมือนเดิม เราขอเปลี่ยนตัวอื่น บรูโน่เรามันต้อง โหดกว่านี้ดิ ไม่มี double touch แล้วกองกลางผมเล่นยากมากนะแบบ พลิกตัวไปยิงเนี่ยมันยากนะครับถ้าไม่มี double touch นะ ในการครองบอลบรูโน่ไม่ได้เยอะเลยนะ โอเคเรากลับมาเซตบอลดีกว่าเมื่อกี้ผมเล่นใจร้อนมากเลย ผมไม่ชอบการแบบเคาะบอลอย่างนี้มันดูน่าเบื่อนะแต่ว่า มันก็นิ่งดีนะ โอเคบรูโน่ ไปออกมา เอ็มบัปเป้คืนมาที่บรูโน่จะไปแล้ว ไปไงไหวครับอย่างนี้ โอ้ยแล้วโหม่งมาตรงนั้นมีคนไหมนะโอเคบรูโน่ผมอยู่ไหนบรูโน่ขอ ปั่น ไม่เข้าอีกแล้ว มันก็ไม่น่าเข้านะปั่นเมื่อกี้มันเบาเกินครับ โอเคไปเข้ากลางครับมอรี่เมนเตสบรูโน่เฟอร์นันเดสจังหวะนี้อยู่คนเดียวแล้วขอ stunning ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว ผมว่ามันจะไม่ได้ยิงแล้วเกมนี้บรูโน่ผม โอเคครับบรูโน่เฟอร์นันเดสได้บอลนะ เอ็มบัปเป้โอ้ย เหมือน double touch เราจะไม่ออกเลยเมื่อกี้ โอ้ match up ไม่โดนอีก โอ้ match up ไม่โดนอีก ไปแล้วลิสเจมดักฝั่งนี้ดีกว่า ยังไงโอ้โหแล้วก็แทงมา แล้วก็ยิงเลยโอ้โหไม่เข้าครับอ้าวไม่ออก โอเคดักได้ ไปเลยบรูโน่ เล่นกันสองคน เล่นกันสองคน one two one two one two มาเอาไม่เข้าอย่างนี้กูก็ stunning เลยแล้วกันโอ้โหเซฟอีกแล้ว โอ้อะไรจะเซฟขนาดนั้นนะ
Qué ubicación, qué
เกินไปแล้วพี่ มันจะเกินไปแล้ว ผมไม่ไหวแล้วผมกลัวบรูโน่ผมไม่ได้ยิง ไม่ได้แล้วบรูโน่ต้องมาโหม่งแล้วแหละ ไหนล่ะบรูโน่เฟอร์นันเดส นายต้องขึ้นโหม่งแล้วล่ะเพื่อน ตอนเนี้ย เรากลัวว่านายจะไม่ได้ยิงเกมเนี้ย แต่ต้องขึ้นมาโหม่งแล้วแหละ อย่างน้อยเกมนี้ต้องมีสักหนึ่งประตูแล้ววะสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดส เอาแล้วเขาจะเปลี่ยนตัวนานไปไหนเนี่ยบรูโน่เราจะยิงแล้ว เอ้ยครับเราตั้งบรูโน่เป็นตัวโขกไว้แล้วนะ เราเปลี่ยนกัน เปลี่ยนนิดหน่อยเปลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนกลับ เพราะว่าถ้าเราตั้งตัวโขกเนี่ยเราต้องสลับตัวให้เกมมันไอ้นี่ก่อนนะไม่งั้นมันจะไม่โขกให้เรานะครับโอเค เอาแล้วทำไมผมเปิดต่ำยังไงเอาแล้วบรูโน่ได้ขึ้นโอ้โห เมื่อกี้ผมได้บังคับตัวบรูโน่เลยนะ แต่ว่า ไม่ได้มงอะผมเปิดต่ำเกิน โอเคจังหวะนี้แหละ ขอย้อยๆออกมาที่บรูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหบรูโน่ผมไปไหน อ้าวแล้วบอลอยู่ที่บรูโน่จังหวะนี้สตันนิ่งมึงเซฟอีกแล้วอ่ะเพื่อน มันเกินไปแล้วอันนี้เกินจริง คาซิยาส โอ้โหเกิน อะไรจะเซฟขนาดนั้นนะ แล้วอัลลาบับไม่ใช่ครับดิมาโก้ เปิดมาที่เสาแรกตัวไหนวิ่งมาโฉบครับเดินลีกมงเข้าไปโอ้โหตีเสาเลยซ้ำไปเรียบร้อยผม มาใช่เดลิก ไม่ใช่บูโน่แต่เป็นเดลิกครับจังหวะนี้1-0ครับจากมัทเดลิก โอเคครับ เขาได้เคลียร์มาเดลิกดักได้ครับ และบูโน่จะแทงมาให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ครองบอลอยู่ครับแล้วเห็นบูโน่ยืนอยู่คนเดียวอย่างนี้ บูโน่ตวัดมาเอ็มบัปเป้ chop turn มาแล้วจะยิง เอาบอลกูคิก บอลกูคิก เอาแล้วก็ส่งมาที่คาซิยาครับเปิดออกมา นาโชมงครับ แล้วเดลิกหมุนหมุนไม่ใช่ อาราบับมายังไง ลิสเจมแต่มาดีมาโก้ ดักได้ครับ แล้วบูโน่เฟอร์นันเดสผมไปนู่นเลย เอาไปนู่นจริงครับไปไหนอะ
Puede darse el lujo de malograr ocasiones.
ไปไหนก่อน โอ้เหมือนจะไม่ได้ยิงว่ะเกมเนี้ยบูโน่เหมือนจะไม่ได้ยิงว่ะ แย่นะเนี่ย ไม่อยากอัดใหม่เลย เพราะว่าเกมนี้ผมก็เล่นค่อนข้างที่จะ พึงพอใจมากๆแล้ว บูโน่เล่นกับ
Quedando tan poco tiempo hay que meter la pelota en el área como sea.
ซิโก้สองคน ไม่รู้แล้ว จังหวะนี้ขอ
Está claro que todavía tiene posibilidad de llegar al empate.
แบ็คแฮม เปิดมาบอลลิมันเตะมงอัดเข้าไป ไม่เข้าอีกแล้วโอ้โหมึงจะเหนียวไปไหนเพื่อน นาทีทนแล้วอะ เจมเป้าหมายคือบูโน่ไม่ถึงอีกแล้วเพื่อน เฮ้ย จะมีแหละจะมีแหละ ตบมาบูโน่หมุนแล้วปั่นเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะไม่ยิงแล้ว Bruno Fernandes ยิงนาทีบาปเลยโอ้โหยังโหด โอ้โห นึกว่าจะไม่ยิงแล้ว Bruno Fernandes เอาแล้วออกเลยจังหวะนี้ เอาโหดเกินกับออกเลยครับ อยากเอาอะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ้าวโอเคครับผมออกเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ ใครเปิดได้ตัวอะไรใน Player of the Week ซีซั่นนี้สัปดาห์นี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะไปถึง200คนติดตามด้วยนะตอนนี้150แล้วนะครับโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Oh, oh, oh.